สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัทจะพามาชมคอนโด เดอะแครสลำลูกกาคลอง2 เดอะแครสลำลูกกาคลอง2อยู่ในซอยตลาดนานาเจริญอันนี้เราขายคอนโดตามสภาพเลยนะ ห้องคอนโดตามสภาพแบบนี้เลยเดอะแครสคอนโดอยู่ตึก B3 ชั้น 3 ห้องนี้เลยนะคะ ตึก B3 ชั้น 3ตามที่เห็นเลย อันนี้นะคะเป็นห้องขนาด 29 ตารางเมตร 1 ห้องนอน โซนห้องน้ำโซนห้องโถงนะคะ แล้วก็โซนห้องครัวแบบนี้เลย ของที่เห็นทั้งหมดนี้เราแถมให้นะ แอร์เราก็แถมให้ด้วยนะคะ ชั้นวางของโซฟาเราแถมให้มาชมภายในห้องกันก่อนเลยอาจจะมืดนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้แอร์สามารถใช้งานได้ อันนี้คอนโดขายตามสภาพนะคะ The Crash คอนโดลำลูกกาคลอง2อยู่ในซอยตลาดนานาเจริญนี้เลยนะคะ อยู่ต้นๆนะคะ ไม่ไกลจากรถไฟฟ้า ห่างจากรถไฟฟ้าประมาณ 5-6 กิโลเท่านั้นเอง รถไฟฟ้าสถานีคูคตค่ะตรงนี้ เฟอร์นิเจอร์ในห้องเราแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นคอนโดที่เราขายตามสภาพนะ ขายตามสภาพนะคะ พร้อมเข้าอยู่ทำความสะอาดเข้าอยู่ได้เลยนะคะ นี่เลย นี่เลยหนึ่งอันนี้ห้องนอนนะคะ นี่โซนห้องโถง ห้องโถงก็กว้างนะ ห้องโถงไม่แคบเลย กว้างอยู่ใช้งานได้เลย ชั้นวางทีวีต่างๆ ก็ลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เลยโซนห้องน้ำค่ะ โซนห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างมาก ห้องน้ำกว้างมากนะอันนี้โซนห้องน้ำ The Crash Condo ลำลูกกาคลอง2นะคะ ใครกำลังหาคอนโดพร้อมอยู่ในราคาไม่ถึงล้านแนะนำได้เลยนะคะ หลังนี้ราคาไม่ถึงล้านแค่ประมาณหลังนี้ราคาไม่ถึงล้าน 650,000 บาทเท่านั้น 650,000 บาทเท่านั้นนะ อันนี้ห้องครัวโซนด้านนอกนะคะนี่เลย มีระเบียงด้านนอกให้ตากผ้าข้างนอกได้เลยถ้าสนใจนะคะ The Crash Condo แจ้งว่าThe Crash Condo ลำลูกกาคลอง2ห้องนี้ก็ทักมาหานัดได้เลยนะคะ ขายคอนโดตามสภาพในราคาไม่ถึง1 ล้านบาทจ้าฟรีโอน